หนึ่งในคำถามที่มักจะถามกันมาบ่อยคือ ถ้าเรามีข้อมูลอยู่2ชุด และต้องการจะรู้ว่ามีข้อมูลใดบ้างที่ต่างกัน จะต้องทำอย่างไร วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆ ซึ่งใช้ conditional formatting ในการไฮไลท์ข้อมูลที่ต่างกัน เริ่มด้วยให้เรากำหนดชื่อให้กับข้อมูลทั้งสองชุด โดยเลือกข้อมูลชุดแรก คลิกที่ช่อง name จากนั้นตั้งชื่อว่า data 1 กด enter แล้วเลือกข้อมูลชุดที่ 2 ตั้งชื่อ data 2 กด enter ต่อไปให้เราเลือกข้อมูล data 1 โดยคลิกปุ่มนี้ แล้วเลือก data 1 Excel ก็จะเลือกข้อมูลชุดแรกให้ทันที จากนั้นคลิก conditional format New Rule เลือกใช้สูตรในการ format cell จากนั้นใส่สูตร เท่ากับ count if data 2 b2 เท่ากับ 0 และคลิกปุ่ม format เพื่อกำหนดรูปแบบในการเน้นข้อความชุดที่ 1 ที่ไม่มีในชุดที่ 2 ในตัวอย่างเราเลือก format ด้วยการเติมสีลงในเซลล์ จึงเลือกแท็บ Fill เลือกสีที่ต้องการ และคลิกโอเค จะเห็นว่ามีบางเซลล์ในข้อมูลชุดแรกที่ถูกไฮไลท์ด้วยสีเขียว นั่นคือข้อมูลที่ไม่มีในข้อมูลชุดที่ 2 เรามาทำแบบเดียวกันที่ข้อมูลชุดที่ 2 เริ่มด้วยคลิกที่นี่ เลือก Data 2 Excel ก็จะเลือกข้อมูลชุดที่ 2 ให้ จากนั้นคลิก Conditional Format New Rules เลือกตัวเลือกนี้ จากนั้นใส่สูตร count if data 1 d2 เท่ากับ 0 กำหนด format เพื่อไฮไลท์เซลล์ที่แตกต่าง เราก็จะเห็นข้อมูลชุดที่ 2 ที่ไม่มีในชุดที่ 1 เพียงเท่านี้เราก็สามารถเห็นส่วนที่แตกต่างกันระหว่างข้อมูลทั้งสองชุดแล้ว เพื่อความเข้าใจมากขึ้น เรามาฟังคำอธิบายเกี่ยวกับสูตรและฟังก์ชันกันก่อน ขอทวนกันก่อนว่าเรามีข้อมูล Data 1 อยู่ที่นี่ และนี่คือข้อมูล Data 2 ตอนที่เราใช้ conditional formatting กับข้อมูลชุดที่ 1 นั้น เราใช้สูตร count if data 2 b2 เท่ากับ 0 มาทำความเข้าใจกับส่วนของ count if กันก่อน ฟังก์ชัน count if มีไว้สำหรับนับจำนวนเซลล์ เฉพาะเซลล์ที่มีข้อมูลตรงกับเงื่อนไขที่กำหนด ซึ่งในที่นี้ กลุ่มเซลล์ที่ต้องการนับก็คือ data 2 หรือข้อมูลชุดที่ 2 นั่นเอง ส่วนเงื่อนไขในการนับคือข้อมูลที่อยู่ในเซลล์ B2 ซึ่ง B2 คือข้อมูลในชุดที่ 1 เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเรามาลองดูตัวอย่าง ในเซลล์ B2 มีข้อมูลพิจิตร count if ก็จะเริ่มเปรียบเทียบข้อมูลในเซลล์ B2 กับ D2 ซึ่งพิจิตรไม่ตรงกับแม่ฮ่องสอน ดังนั้นก็จะไม่นับเซลล์นี้ เปรียบเทียบต่อ พิจิตรกับนครศรีธรรมราช ก็ยังไม่ตรงกันอีก ก็ไม่นับเซลล์นี้เช่นกัน ไล่ลงไปเรื่อยจนจบข้อมูลใน Data 2 ปรากฏว่าไม่มีข้อมูลในเซลล์ใดใน Data 2 ที่ตรงกับพิจิตรเลย ดังนั้นผลลัพธ์ของฟังก์ชัน CountIf ในกรณีนี้จึงเป็น 0 หรือพูดในภาษามนุษย์ก็คือ ข้อมูลในเซลล์ B2 นั้นเมื่อเปรียบเทียบกับ Data 2 แล้ว ไม่พบข้อมูลที่ตรงกัน แสดงว่าข้อมูลในเซลล์ B2 คือข้อมูลที่แตกต่าง และเนื่องจากเราเขียนสูตรให้เปรียบเทียบผลลัพธ์จาก CountIf กับเลข 0 ผลจากสูตรนี้จึงทำให้เป็นจริง Excel ก็จะ format ให้เป็นสีเขียวตามที่เรากำหนดไว้ ที่เซลล์ B3 ซึ่งมีข้อมูลคือพระนครศรีอยุธยา CountIf ก็จะทำการเปรียบเทียบกับข้อมูลใน Data 2 เช่นกัน ตั้งแต่ D2 ลงไปจนสุด ก็ไม่พบข้อมูลตรงกันเลย สุดท้าย CountIf ก็จะให้ผลลัพธ์เป็น 0 เซลล์ B3 ก็จะถูกระบายสีเขียวตามเงื่อนไข เรามาดูที่เซลล์ B5 บ้าง ซึ่งต่างออกไป เนื่องจากใน Data 2 มีปัตตานีอยู่ด้วย ซึ่งทำให้เงื่อนไขของ CountIf เป็นจริง CountIf จึงนับเซลล์นั้นเป็น 1 ผลลัพธ์ของ CountIf จึงไม่เป็น 0 อีกต่อไป ดังนั้นเมื่อนำผลลัพธ์ของ CountIf ไปเทียบว่าเท่ากับ 0 หรือไม่ จึงได้ผลเป็นเท็จทำให้ไม่มีการจัด format เป็นสีเขียว ซึ่งแสดงว่าใน Data 1 และ Data 2 มีข้อมูลปัตตานีเหมือนกัน เรามาดูทางฝั่ง Data 2 กันบ้าง ซึ่งตอนที่เราใช้ conditional formatting กับข้อมูลชุดที่ 2 นั้น เราใช้สูตร count if data 1 d2 เท่ากับ 0 หมายความว่า count if จะนับจำนวนเซลล์ใน data 1 ที่มีข้อมูลตรงกับข้อมูลในเซลล์ D2 ในตัวอย่าง D2 มีข้อมูลว่าแม่ฮ่องสอน เมื่อเทียบกับข้อมูลใน Data 1 ตั้งแต่เซลล์แรก คือตั้งแต่ B2 ลงไปจนสุด พบว่าใน Data 1 ไม่มีแม่ฮ่องสอนอยู่เลย ผลลัพธ์จาก count if จึงเป็น 0 ทำให้เงื่อนไขเป็นจริง Excel ก็จะจัด format D2 เป็นสีส้ม เซลล์อื่นๆใน Data 2 ก็จะถูกทดสอบในทำนองเดียวกัน ด้วยหลักการนี้เองจึงทำให้ conditional formatting สามารถช่วยเน้นเซลล์ที่มีข้อมูลต่างกัน ระหว่างข้อมูล 2 ชุดได้ จากตัวอย่างที่ผ่านมาจะเห็นว่าข้อมูลทั้ง 2 ชุดที่นำมาเปรียบเทียบกันนั้น อยู่ในชีตเดียวกัน มีคนถามว่า ถ้าข้อมูลที่จะเปรียบเทียบกันอยู่คนละชีตจะยังเปรียบเทียบได้ไหม เรามาทดลองแยกข้อมูลชุดที่ 1 ให้มาอยู่ในชีต 1 ส่วนข้อมูลชุดที่ 2 ให้อยู่ในชีต 2 เราเริ่มด้วยการกลับไปยังชีตที่ 1 เลือกข้อมูลชุดที่ 1 แล้วตั้งชื่อว่า Data 1 จากนั้นไปที่ชีต 2 เลือกข้อมูลชุดที่ 2 ตั้งชื่อเป็น Data 2 คลิกปุ่มนี้แล้วเลือกชื่อ Data 1 ที่เราตั้งไว้ ทีนี้ก็กำหนด Conditional Formatting ให้กับข้อมูลชุดที่ 1 ใช้สูตรเดิมคือ count if data 2 b 2 เท่ากับ 0 แล้วกำหนดว่าจะเน้นด้วยสีเขียว ทีนี้ก็ให้เรากลับไปที่ data 2 กำหนด conditional formatting ให้กับข้อมูลชุดที่ 2 โดยใช้สูตร count if data 1 b 2 เท่ากับ 0 กำหนดว่าจะเน้นด้วยสีเหลือง จะเห็นว่าแม้ข้อมูลที่เปรียบเทียบกันจะอยู่คนละชีตก็เปรียบเทียบได้ ทั้งนี้เพราะการที่เราตั้งชื่อด้วยวิธีนี้ทำให้ Excel รู้จักชื่อนี้ไม่ว่าจะอยู่ในชีตใด ขอเพียงอยู่ในไฟล์ Workbook เดียวกัน เพื่อความเข้าใจมากขึ้นให้คุณไปที่แท็บ Formula คลิก Name Manager เราก็จะเห็นชื่อที่เราตั้งไว้ทั้ง Data 1 และ Data 2 เมื่อคลิกปุ่ม Edit จะเห็นว่าชื่อ Data 1 ที่เราตั้งไว้นั้น จะเป็นที่รู้จักทั้งไฟล์ Workbook เลย ไม่ว่าจะอยู่ในชีตใดก็ตามใน Workbook นี้ ชื่อ Data 2 ก็เช่นกัน ส่วนใครที่คิดจะถามว่าข้อมูลเปรียบเทียบอยู่กันคนละไฟล์ได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้ครับ ขอย้ำว่าจะต้องอยู่ในไฟล์เดียวกันเท่านั้น แต่คนละชีตกันได้